ครับ หลังจากเราดับเครื่องเสร็จลงจากรถถ้าเอารีโมทลงมาด้วยเนี่ยถือรีโมทเดินไปเลย3 เมตรก็ auto lock ทันที ห่างจากรถ3 เมตร อัตโนมัติล็อกครับ ถือรีโมทเข้าใกล้ระยะ1 เมตรครับ อัตโนมัติคลายล็อกให้เลย ระบบอัตโนมัติล็อกนะครับ สามารถปิดได้สมมุติว่าเราอยู่บ้านหรือเราไปธุระแล้วเราจะเดินไปเดินมาอยู่ในแถวรถให้เรากดรีโมทล็อกไป1 ครั้ง มันจะเดินไปไม่ล็อกไม่คลายละเดินเข้าเดินออกมันก็จะไม่ล็อกไม่คลายถ้าเราจะขึ้นรถคือต้องล็อกเองคลายเอง จนกว่าจะมีการไปขับรถอีกแล้วดับเครื่องเสร็จลงจากรถแล้วลืมล็อกเดี๋ยวมันก็จัดการให้ทันทีนะครับ ตัวรีโมทนี่ใช้กดสตาร์ทเครื่องได้ถ้าเราจะเอารีโมทกดสตาร์ทเครื่องเราต้องล็อกก่อน นะครับกดล็อก1 ครั้ง แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทเครื่องบนสุดครับกดค้างไว้ ครับแล้วก็หลังจากสตาร์ทเครื่องเสร็จจะมีไซเรนดัง2 ครั้งแจ้งว่าเราใช้รีโมทสตาร์ทเครื่อง นะครับถ้าเราสตาร์ทที่ปุ่ม push start ไม่มีเสียงเตือนนะ แต่ถ้าเรารีโมทกดสตาร์ทมันจะมีเสียงเตือนนะครับแล้วก็ ดับเครื่องครับกดรีโมทปุ่มบนสุดครับกดค้างไว้ เครื่องยนต์ดับประตูยังล็อกอยู่นะครับถ้าจะขึ้นรถต้องกดคลายล็อกเองนะครับ แล้วก็ตัวปุ่ม push start นะครับ ถ้าจะสตาร์ทเครื่องต้องเหยียบเบรกด้วยนะ ต้องเหยียบเบรกเข้าไปด้วยถึงจะสตาร์ทเครื่องได้ นะครับกด1 ครั้งครับเหยียบเบรกแล้วกด1 ครั้ง สตาร์ทเครื่องได้ ครับแล้วก็ หลังจากเราสตาร์ทเครื่องเสร็จถ้ามีการขับรถเขาจะมีระบบล็อกประตูอัตโนมัติให้นะครับก็คือประตูมันจะล็อกให้หมดเลย เขาก็จะล็อกให้แบบนี้เลยพอเราขับรถนะครับแล้วก็ในระหว่างที่เราสตาร์ทเครื่องอยู่ เราสามารถลงจากรถได้ครับ เอารีโมทลงมาด้วย สตาร์ททิ้งไว้อย่างนี้ได้มีผู้โดยสารอยู่ในรถสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ไว้ไม่ต้องดับเครื่องได้ครับเอารีโมทลงมาด้วยกดล็อกไว้อย่างนี้ได้เลย เอารีโมทออกมาด้วย ครับ จะขึ้นไปขับรถต่อก็กดคลายล็อกเปิดประตูขึ้นไปได้เลย สตาร์ททิ้งไว้ได้ไม่ต้องดับเครื่อง ตัวรีโมทนะครับมันจะเป็นการขโมยด้วยถ้าเราล็อกไว้ แบบนี้นะครับ สตาร์ทเครื่องไม่ได้นะครับถ้าเราล็อกแล้วเครื่องยนต์มันจะไม่อนุญาตให้สตาร์ทมันจะมีเสียงร้องแล้วก็กดสตาร์ทไม่ได้ นะครับถ้ารถคลายล็อกแล้ว นะถ้าเราคลายล็อกแล้วสามารถสตาร์ทเครื่องได้ ถ้าจะสตาร์ทเครื่องคือรถต้องคลายล็อกแล้วนะครับถ้าล็อกอยู่จะสตาร์ทเครื่องไม่ได้เลย แล้วก็ตัวนี้ก็จะใช้แทนกุญแจรถได้เลยแทนกุญแจรถคือ ถ้าเราจะเปิดวิทยุชาร์จโทรศัพท์แต่เราไม่สตาร์ทเครื่องเราไม่ต้องเหยียบเบรกครับ กดเข้าไปเลย กดเข้าไปครั้งที่หนึ่งไฟสีฟ้ากระพริบขึ้นมา วิทยุจะเปิดได้ชาร์จโทรศัพท์ใช้ได้กดครั้งที่สองเขาจะเปิดไฟหน้าปัดหมดเลยกระจกกดขึ้นลงได้ ครับกดครั้งที่สามปิดครับมันจะวนครั้งที่หนึ่งเปิดครั้งที่สองเปิด ครั้งที่สามปิดแต่ถ้าเราจะสตาร์ทเครื่องเราต้องเหยียบเบรกด้วย แล้วก็สตาร์ทเครื่องให้ ครับ